เตาอบเตาติ๊งลืมทิ้งไว้ในครัวแทบไม่ได้เคยใช้งานครับ นานๆทีปิ้งขนมปัง วันนี้เราเอามาย่างสเต็ก ฝากกดไลค์กด sub ยัง โชว์เนื้อก่อนเลยสเต็กวันนี้
โอ้โห แค่นี้ก็รู้แล้วป่าวะ
แค่นี้ก็รู้แล้วป่ะวะรู้แหละ คือจะบอกว่านุ่มนั่นแหละครับ มันนุ่มจนเกือบจะไม่เชื่อว่ามันทำมาจากเตาติ๊งอะอยู่หลังบ้านที่ชวนให้ทุกคนที่กำลังดูอยู่ทำเองที่บ้านได้เลย กับวิธีในการปรุงที่ง่ายและก็simple มากๆ แต่กลับได้ผลลัพธ์ที่แบบน่าพึงพอใจครับ crust ภายนอกที่สวย ขอบความสุกที่ไม่กินลึกเข้ามา พื้นที่ความ medium rare แบบจัดเต็ม แม้จะไม่ได้ซูวี มันที่แบบใสกิ๊ก กินแล้วชุ่มไม่เลี่ยนครับ เกิดจากการปรุงหรือว่า cooking method ที่เรียกกันว่า front sear การ sear หมายถึงการที่เราเอาไปจี่ด้วยความร้อนสูงครับ ในระยะเวลาที่ไม่นานนัก ต้องการให้เนื้อของเรามีความเกรียมกำลังดี เป็นสีน้ำตาล ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะยังไม่คุ้นชินกับการทำสเต็ก แต่ก็อาจจะเคยผ่านหูคำว่า front sear หรือว่า reverse sear ทั้งสองอันนี้เป็นวิธีการปรุงสเต็ก ซึ่งสามารถที่จะอธิบายให้เข้าใจได้ง่าย ๆ แล้วก็ตรงตัวแบบนี้เลยครับ front sear ก็คือ sear หรือว่าจี่กระทะจี่ความร้อนก่อน แล้วอบทีหลัง slow cook ทีหลัง ส่วน reverse sear คืออบก่อนเลย แล้วเอาไป sear ทีหลัง front sear sear แล้วอบ reverse sear อบแล้วค่อย sear กลับมาที่วันนี้เราจะทำ front sear ครับ ภายใต้เหตุผลที่ว่าไอการจี่หรือการ sear ด้วยความร้อนสูงนี้ เราไม่ต้องการให้สเต็กของเราเนี่ยสุกทั้งหมด เราต้องการแค่ให้ผิวรอบนอกของมัน สุกไปก่อน เหมือนปิดผิวเอาไว้ ข้างในเนี่ยดิบๆเลย ดิบแบบ rare เลย แล้วเอาไปเข้าเตาอบวันนี้เราใช้เตาติ๊งเพื่อ slow cook แล้วก็คาดหวังว่าผลลัพธ์คือสเต็กมันจะนุ่มนั่นแหละครับ แล้วก็รบกวนไปกด Subscribe ให้กับเนิร์ดเนื้อด้วยครับ ก่อนที่เราจะ walk through ต่อไปด้วยกัน เอาตั้งแต่ซื้อสเต็กมาเลยครับ วันนี้เราได้เนื้อวัวส่วนของ rib eye ความหนา 2 นิ้ว อันนี้คือเหมือนจะเป็น key เหมือนกันนะ คือถ้าเกิดเราซื้อเนื้อที่มีความบางแบบแค่นิ้วเดียวเงี้ย มันอาจจะทำให้ขั้นตอนการปรุงของเราเนี่ยทำให้เนื้อสุกง่ายมากเกินไป คือควบคุมได้ยาก เราเลยต้องการเนื้อที่มีความหนาประมาณนี้ 2 นิ้วกำลังดีเลย เนื้อออกจากตู้เย็นคือเรา freeze มา แต่คุณเบนจามินก็ไม่ได้อยู่ในห้องนะเขาอยู่นอกห้องมันคืออุณหภูมิห้องก็หมายถึงว่าอุณหภูมิปกติรอบตัวเราเนี่ยที่เราไม่รู้สึกว่ามันร้อนหรือหนาวมากจนเกินไป เอาไปแช่น้ำแช่ทั้งพลาสติกแบบนี้ ทิ้งไว้เลยครับจนกว่ามันจะนุ่มอุณหภูมิปกติ อย่างที่บอกครับ front sear คือ sear ก่อนอบเราก็ต้องเตรียมกระทะของเราก่อน กระทะเนี่ยจำเป็นต้องเป็นกระทะเหล็กหล่อแบบนี้ไหม จริงๆไม่ต้องก็ได้ครับ แต่มันก็มีเหตุผลที่เราอยากจะใช้ ซึ่งอยู่ในคลิปที่เราเคยอัปโหลดขึ้นมาแล้วครับ ย้อนกลับไปดูได้ว่าเหตุผลที่เราชอบใช้กระทะเหล็กหล่อคืออะไร แล้วถ้าเกิดว่ากระทะเหล็กหล่อของเราไม่พร้อมครับ ก็เอาไปล้างสักหน่อย แล้วก็ season กันใหม่หมดเลย ทาน้ำมัน avocado oil ครับ แต่พอดีใบนี้ได้มาใหม่นะ ได้มาพร้อมกับนี่เลยด้ามจับด้วยด้ามจับอันเนี้ยเป็นที่กดนะครับ ที่กดสเต็กที่ช่วยทำให้ตัวสเต็กเนี่ยมันแนบชิดติดกับกระทะมากยิ่งขึ้นทำให้ crust ของเราเนี่ยมันชัดมากขึ้น season กระทะด้วยน้ำมัน avocado oil เสร็จแล้วเราระหว่างรอให้มันเย็นครับ เราก็กลับไปที่สเต็กของเราน่าจะอยู่ในอุณหภูมิห้องแล้วเช่นเดียวกันครับ แกะสเต็กออกมาครับซับให้แห้งก่อนที่จะเอาไป seasoning ครับ เมื่อกี้ season กระทะคราวนี้ season สเต็กคือใช้เกลือครับ เกลือเราใช้เกลือ kosher salt นะครับ kosher salt กับพริกไทยดำเดี๋ยวเหตุผลว่าทำไมต้องเลือกใช้วัตถุดิบแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวเอาไว้เล่าให้ฟังเต็มๆอีกคลิปหนึ่ง เมื่อเรา rub มัน ถูมัน season มันจนทั่วแล้ว เข้าไปในครัวครับ ไปเตรียมสามเกลอสามเกลอที่ไม่ใช่รากผักชีกระเทียมพริกไทย แต่เป็นสามเกลอของสเต็กก็คือมี อันนี้พูดเองนะ กระเทียม เนย thyme หรือว่าโรสแมรี่ก็ได้ เราชอบใช้ไทม์อุณหภูมิเตาเราจะเซตไว้ที่ราวๆ 121 องศาเซลเซียสครับ warm รอไปก่อนเลย ระหว่างนี้เปิดแก๊สครับ ตั้งกระทะ เอาน้ำมันพืชลง เราใช้ avocado oil เอาสเต็กลงครับ ระหว่างที่เอาสเต็กลงใหม่ๆเนี่ยยังพอมีเวลาครับ เอาเวลาไปกด sub ช่องให้หน่อยสาธุ เอาที่กดมาที่กดมากด เอาที่ทับมาทับ สร้างผิวสัมผัสที่เกรียมกำลังดี แล้วก็พลิกมาอีกด้านก็กดเข้าไปอีกครับ ทีนี้พอสเต็กมันหนาครับ ขอบมันใหญ่อย่าลืมเอาขอบไปจี่ข้างด้วย เสร็จแล้วเนยกระเทียมไทม์ที่เตรียมเอาไว้ก็เอาลงเลยครับ สังเกตว่าพอเวลาอุณหภูมิมันได้กำลังดีเนี่ยตัวเนยจะขึ้นฟองแบบนี้แล้วก็ bathing ตักเนยราดตักเนยราดตักเนยราดมันจะได้หอม เสร็จแล้วพักเอาไว้ครับ ใครที่มีเทอร์โมมิเตอร์นะครับ เสียบเข้าไป เพื่อที่จะเข้าไปอบครับ เทคนิคมันอยู่ตรงนี้ตรงที่ว่าถึงแม้เราจะไม่ได้รู้อุณหภูมิของเตาติ้ง มันไม่ได้นิ่งเหมือนเตาทำขนมปังราคาแพงนะ มันอาจจะมีความ leak ช่องที่ทำให้อุณหภูมิไม่เสถียรบ้างเพราะมันเก่าอ่ะ ใช้เทอร์โมมิเตอร์ เราใช้แบบบลูทูธเราตั้งอุณหภูมิเตา แล้วก็ตั้งอุณหภูมิที่คาดหวัง
ตอนนี้ข้างในของเราเนี่ยอยู่ที่ 48 เองนะ เราจะต้องไปให้ถึง target ก็คือ 132 เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปในเตาอบละ
มันใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับ อยู่ในเตาอบแบบนี้ จนโทรศัพท์บลูทูธ thermo มันร้องเตือนครับ เอาออกมาได้เลยแบบไม่ต้องลุ้นอะไรเลย ไม่ต้องเสียวไม่ต้องกลัวมัน well done ครับบลูทูธมันไม่โกหก พักไว้แป๊บหนึ่งเอาไปหั่นครับ หั่นออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ พอเป็น front sear เราจบการ sear ไปแต่แรกแล้วอะความสุกมันอยู่แค่ที่ขอบจริงๆ แล้วอุณหภูมิตรงกลางคือ medium rare medium rare ทั้งอันแบบเนี้ยราวกับว่าไปซูวีมา แต่ไม่ต้องใช้เครื่องซูวีไง ใช้แค่เตาติ้งที่บ้านก็ได้ผลลัพธ์ที่สุกแทบจะเท่ากันทั้งชิ้นแบบเนี้ย
จากการที่เราเคยกินพวกแบบ reverse sear กันมาเยอะแล้ว คราวนี้วูดดี้เพิ่งเคยกิน
อือฮึ
front sear ครั้งแรกปะ
เพิ่งเคยกิน front sear ครั้งแรกใช่
โอเคงั้นเดี๋ยวทดลอง front sear ครั้งแรกกันดูครับมา
อืม อ่ะ
เชิญครับ rib eye marble score 89 นะ
ขอลอง
ดูดิ
อุ้ยจุยซี่จัดจัด
ชุ่มไหม juicy มากเว้ย บอกเลย โอเค ไป แต่จริงๆแล้วอ่ะ เนื้อที่มัน juicy หรือไม่ juicy มันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์วัวด้วยนะ
ครับ
อันนี้ที่เรากินคือไทยวากิว เป็นทาชิมะภูพาน
อือฮึ อื
Marble Score 89 ซึ่งข้างในมันชุ่มฉ่ำอยู่แล้ว
ม
ยิ่งเจอ method แบบนี้ยิ่งทำให้เราแบบ เคี้ยวมาปุ๊บเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟน้ำอยู่ตลอดเลยอะสุดยอดจริง
พลาดแล้วจริงพลาด ให้ผมทำ react ให้ผมทำ react ทดแทนไหม
Cast iron pan ที่เราใช้ในวันนี้ก็คือ made in Thailand ด้วย
อือฮึ อือฮึ
ราคาไม่แพง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเรา
อืม
rest เนี่ยเราไป rest ในเตาอบ
ครับ
ที่ปกติพี่เอาไว้ใช้ทำพวก toast อะไรอย่างเงี้ยเตาติ้งอ่ะ
เตาเต้
สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือการใช้เทอร์โมมิเตอร์ครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปกินสเต็กริบอายชิ้นนี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กับช่องพวกเราด้วยครับเนิร์ดเนื้อ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ